อืม
ไม่งั้นมันแบบมันมันมัน สมมติเซอร์เกิดมาเจอเลยทำไงอะใช่ป่ะ
ใช่แล้วโทเทมไฟมาเยอะเกินอะมัน ของผมมันไม่รัวเท่าอ่ะ
มันยืนนิ่งเลย เฮ้ยตัวตลกเหรอ
ตัวอะไร
ตัวอะไรวะ โอ้ยอีกา มันมาแล้วไอ้บูมมันมาแล้ว อยู่บ้านใหญ่นะบูมพี่แม่หรอก
เห็นละเห็นละ
อยู่อยู่ไหน
เฮ้ยตีของโตกตีของตก
อยู่กับเดวิด
เดี๋ยวเก็บให้
ตีของตกตีของตก
ตรงข้ามบ้านใหญ่
แล้วตรงไหนบ้านใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ข้างหลังข้างหลังอ่ะ
หลังไหนวะ
ข้างหลังไอ้ตรงที่มัน
เอาเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวพี่เอาของพี่วางก่อนนะ อยู่ดูหลังบ้านใหญ่อะอยู่
ตรงข้ามบ้านใหญ่
ครับ แต่ไม่มีอีโก้นะ
ไม่ได้ใช้ไม้สักแผ่นนะไม่ได้ใช้ไม้นะบอกไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวช่วยน้อง มันใช้ไม่ได้นะตัวเนี้ย
<laughs>
<laughs> มันใช้ยากนะ
อะไรนะ
ไอ้ยหนึ่งคนหนึ่งเครื่องว่ะผมผมจุกได้ตามมาตรฐานนะ
โอ้โห เราปั่นไวมากกันนะตอนเนี้ย น้องรักพันห้า บูมว่าไง
โอ้โหไม่มีบอลโล อืม double จุก double จุก
จะแทงหลังเหรอ ไวไปเปล่าบูม
<laughs>
ไวไปเปล่าบูมไม่ต้องรีบก็ได้นะโดนซ้ำก็
มันไม่อุ้มมันไม่อุ้มมันไม่อุ้ม อ้าวมีรูนด้วยเหรอมันกลับมาหาผมทำไมอ่ะ
มันมีรูอิน
เอ้ยมันไปหาคนปั่นข้างในอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแทงหลังจะหมดแล้วไปไปไปปั่นกันเถอะ
วานมาหาบูม
เฮ้ยมันตามมา มันตามเรามาแล้ว ทำไมต้องเป็นผมวะ เฮ้ยไม่ใช่ผมว่ะ
ต้องการคนฮีน ต้องการคนฮีน
อยู่ใกล้ๆกังหัน
โคนไม้นกเนี่ยนะ แล้วทำไมนกมันถึงไม่เนี่ย ไม่ใช่นกอ่ะ
มีกระเป๋าม่วงสวย
ที่อยู่ร้านอาหาร
กำลังกำลังฮิวอยู่
บางคนบางไม้
เห็นไหม
อยู่
เอาเดวิดสิเออนั่นแหละสวย
ไม่ได้เอาตัวที่ลุกมานะ
ไม่หิวละ
อยู่อยู่ก่อน
ดีเกิน
ไม่รู้อะไรวะเกม
สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะเมื่อวานก็เป็นนะ
ถามจริง อะไรวะ พี่ปอก็เคยโดนเหมือนกัน เฮ้ยนี่มันแบบไอ้บูมไหมวะโซโล่เพย์ ฮะ อะไรวะเนี่ยเกม ผมนี่ว่าเกมมันกวนตีนแล้วแหละ
เอ้าจะไม่เห็นบทจะเอ้าของโตอีกแล้ว
เราเก็บให้เราเก็บให้
อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้ลานประหาร ไม่มีอีโค ไม่มีอีโค ไม่มีอีโค
โห
ว้าว ไม่มีอีโค ไปแล้ว เจอกัน เจอกันไม่โดนหรอก เจอกัน
อาหารไม่มีไม้นะ
อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
พี่อยู่สายล่างนะ
เอ้า เอ้า
เป็นไรวะ ไม่ได้เป็นเหรอ
ไม่เห็นเจเลยอะไรวะ
ทำไม่ได้นะตรงเนี้ยทำไม่ได้นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนายมี perk อ่ะ
เรามี
เนียนยังไงวะหน้าเมื่อกี้
บูมมาช่วยหน่อย
โอ้ เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เดี๋ยวไปเปิด
โนวันหรือเปล่า
เดินเลยเดินเดินแบบ
เดี๋ยวไปเปิดประตูแทงน้ำไปเลยนะพี่
ขวาล่าง
ขวาล่างเหรอผมไปเปิดซ้ายกลาง
เท่เลยเหรอ
ไม่เทรดหรอก
กำลังเปิดซ้ายกลางนะ
เอ้า ตายยากอีก
มีลุกมีลุกมีลุก
มีลุกมีแทงปะ
ใช่ครับ
พี่ยุ้ยอยู่ไหนอะ
อยู่หลังบ้านใหญ่
เฮ้ยยกไม้อยู่นั่นไง
เห็นได้ไง
เห็นเห็นบนอยู่ข้างหลัง
เห็นผมด้วยเหรอ อยู่หน่อย
ออกได้ป่ะน่ะ
ได้เช้าแหละทิ้งพี่เลย
เอ้ยไม่ทิ้ง
ลมไม้เนี่ย
อุ้มได้ไหมอ่ะ ผมไม่เอาอุ้มมา โอ้ตายเลยไปเลยไปเลยช่วยไม่ได้นะ
คัดเข้าไม้สิ
เฮ้ยทำไมนกเป็นเงี้ย
ไม่กล้า มันจะรอพี่แห้งตาย
แห้งตายเลยดิ เออ คุณว่าจังสั้นอ่ะ
ประตูเปิดยังอ่ะ
ไม่มีใครเปิดเลยนะมีแต่คนมาเราช่วยอะ
โอ้ประตู เดี๋ยวเปิดประตูบนให้นะ สายกลางเปิดไปแล้ว
อ่ะกูแห้งตายเลยไหมล่ะฮะอีแรง
มันไม่กล้า มันกลัว
เฮ้ยเอาจริงดิ
พังพังพังนะพังนะพังนะไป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 
เออ มันแซงหน้า มันแซงหน้า
แซงมันแซง
เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวเปิดให้
สวย สวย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 
ไปฉายเอาไปฉาย
ยังจะเอาอีกเหรอ
ฉายมา
<laughs> เอ้ยเอาว่ะรอดสี่ว่ะ จนได้
แต่ไม่มีโอโจ้อันนี้แบบเล่นโคตรนูบเลยพี่ไม่มองหลังด้วยวิ่งครับวิ่งครับ
เดี๋ยวว่า
ขึ้นอย่างขึ้นแล้วแหละสองหมื่นเจ็ดอ่ะ
สวย เนี่ยแรงหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่
พี่แรงหนึ่งแล้วอ่ะ